ตอนนี้นะคะ อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆเลยค่ะมันทำอะไรมันจะทำอะไรมันจะทำอะไรมันจะทำอะไรทางนี้เฮ้ย
ไม่หิวแล้วครับยืนดู
อ้าว
รู้งี้เราน่าจะกดเอนติบ้างนะ
ถ้าเกิดว่าใครชอบคนที่ใส่รองเท้า
ถุงเท้า
เดี๋ยว
หากใครสนใจอยากจะเติมเกม วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำนั่นก็คือ Erosterz รับเติมเกมออนไลน์ราคาถูกปลอดภัย 100% ทั้งเกม Genshin Impact และเกมอื่นๆอีกมากมาย หากสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลย อย่าลืมนะครับ ราคาถูกปลอดภัยรวดเร็วรับประกัน No Refund 100% ต้องที่ Erosterz เท่านั้น อย่าลืมไปเติมเกมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง tongkung ด้วยนะครับผมและวันนี้ครับ รวมแก๊งนางเอก4เมืองไปบุกตีบอส Guardian of Apep's Oasis งานนี้สู้ตายนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าชื่อเมื่อกี้ที่พูดไปค่อนข้างยาวมากๆเลยครับจากชื่อคลิปเลยนะครับผมซึ่งวันนี้ครับจะเป็นการรวมพลเหล่าบรรดานางเอกประจำเมืองต่างๆ ทั้ง4เมืองนะครับผมได้แก่ใครบ้างมอนสเตดบาบาร่าลีเย่ Ningguang อินาซึมะอายากา และซูมิรุนี่หลู แล้วก็เช่นเคยครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวเราอยู่กับน้องเอิร์ธจากช่อง Legion X เป็นน้องเอิร์ธด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้น้องเอิร์ธรับบทบาทเป็นตัวละคร
อายากะครับผม
เอ้ยไหนนางเอกของอินาซึมะไหนขอแบบว่า present ความสวยตัวเองหน่อยสิ
โห
<laughs> โหพี่ส่งผมสดมากเลยนะพี่โต้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> นี่เอิร์ธ
ครับผม
ถ้าชอบการที่ใส่ถุงเท้าลงน้ำเชียร์หนูได้นะ
ถ้าเกิดว่าใครชอบคนที่ใส่รองเท้า
ถุงเท้า
ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคนที่ใส่ถุงเท้าลงน้ำเลือกหนูได้นะคะ
โอเคดีมากดีมากไม่ได้เตรียมนะครับทุกคนเมื่อกี้คือน้องเขาพูดแบบคิดเองเลยใช่ไหมเอิร์ธใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับใช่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 
นะฮะ อ่ะแล้วก็อยู่กับถั่วแปบ Family ทั้งสองคนเลยนะครับคนแรกสวัสดีน้องมอส OverMos Channel ด้วย
ครับสวัสดีครับ
วันนี้น้องมอสรับบทบาทเป็น
นี่หลูครับผม
เรียกว่าเป็นนางเอกของซูเมรุนางเอกซูเมรุครับไหน present ความสวยตัวเองหน่อยสิ
นี่รู้จักท่าไร่รำของน้องแล้วนะครับเรียกว่างดงามมากๆแล้วก็น้องไม่ได้ใส่ถุงเท้าลงน้ำด้วยนะฮะ
อุ๊ย อุ๊ย
อุ๊ย
เท้าเปล่านะอันนี้
ทำ เอ้ยเกินไปมุ้ยอ่ะ คนถัดไปกันดีกว่าครับสวัสดีน้องจ๋ายจากใจจ๋าย
สวัสดีครับ
รับบทบาทเป็น
บาบาร่าอิคุโยะครับ
จริงๆคนนี้ไม่เชิงว่าเป็นนางเอกแต่ว่าเรียกว่าเป็นไอดอลของเมืองนี้เลยก็ว่าได้นะฮะ
ใช่แล้ว
ในเมื่อเป็นไอดอลเนี่ยไหน present หน่อยสิ
เมื่อกี้เขารำใช่ไหมครับทีนี้เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังครับ
โอ้เล่นใหญ่เกินเบอร์มาก
โอ้ย มีเอฟเฟกต์ด้วย
โอ้โห
เล่นใหญ่เกินมากอ่ะ
โอ้ รู้งี้เราน่าจะกดเอนติบ้างนะ
เอ้ยนะแล้วทางนี้คือกดไม่ได้เพราะอยู่ในโหมดกล้องนะ <laughs> อ่ะแล้วคนถัดไปครับผมรับบทบาทเป็นทางด้านของ Ningguang นะฮะถ้าชอบความสวยที่แบบว่าเป็นเจเจนะคะก็ฝากเชียร์ด้วยนะคะในนี้ฉันสูงที่สุดแล้วค่ะ <laughs> โอเคครับแล้ววันนี้ครับอย่างที่บอกเลยวันนี้เราจะไปตีบอสรายสัปดาห์นะครับซึ่งจริงๆชื่อเขาเนี่ยเรียกว่ายาวมากนะฮะ Guardian of Apep's Oasis นั่นเอง หรือว่าผู้พิทักษ์โอเอซิสแห่งเอเปป โอ้โหไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็ช้าอยู่ใหญ่อะไปดูกันเลยดีกว่าครับมาครับผมผู้พิทักษ์โอเอซิสของเอเปปนะฮะโอ้โหจริงๆข้างในนี้มันก็ดูสวยดีนะเดี๋ยวนะ ไอยากาเธอสวยสุดอะในเนี้ยไปนำไปเลย
โอ้ได้เลยฮะ
<chuckles> Okay.
ไปนำไปละไปไหนไม่รู้
เอ้ยทางนี้
เฮ้ยเราไม่ผิดทางหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
<laughs> ทางนี้นี่
เฮ้ยมาแล้ว
อุ้ยนี่ไงเอาขึ้นมาพอดีเลย
โอ้ อ่ะโอ้ยเปิดมาไม่ขึ้น สู้สู้
โอ้ย
ได้อยู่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  อุ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะทำไปเล่นไป
อุ้ยเราก็เหมือนจะเร็วอยู่นะ
อ้าวหายไปไหนละอ๋ออยู่ทางโน้น เอาเปิดมาอู้เปิดมาก่อน ทุกคนวิ่งผ่านม่านเราก็ได้นะเนี่ยจะได้ damage ด้วย
อุ้ยเหรอครับ
ใช่ ulti ปับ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  อุ้ยบาบาร่าช่วยฮิวหน่อยบาบาร่า
โอ้โห บาบาร่าน่าจะไม่รอดแล้วครับตรงนี้
แรงนะท่าเมื่อกี้แรง
เออ โอ้โห
ร้องเพลงแล้วอะ
อุ้ยเจ็บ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  หุยสบายแล้วว่ะดูดิ เนี่ยพวกเราแบบสวยไงสี่เมืองอ่ะ
ได้แล้ว
แล้ว
ขนาดบอสยังยอมครับ
ก็คือในนี้คือ TONGKUNG สวยสุดนะคะบอกเลย
แต่ <chuckles>
<laughs> โอเค อ้าวตายสิตายสิเธอโอ้โหยังไม่ยอมตาย
โอเค
โอ้ my god
อ๋อมี หนึ่ง
เฟสสองมาแล้ว
แย่แล้วมันมีเฟส2นี่หว่าลืมไปเลย โอ้ my god นั่นแหละนั่นแหละเอาเลยเอาเลยทุกคนคะ ตอนนี้นะคะอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆเลยค่ะจู่ๆก็มี monster ตัวไหนไม่รู้นะคะตอนนี้ TONGKUNG รายงานอยู่นะคะอยู่ที่สถานที่หัวใจโอเอซิสค่ะ
เดี๋ยวมันมีคนหายไปเมื่อ
อ๋
มาช่วยกันก่อน
กี้
อเปล่าค่ะดิฉันกำลัง
จับได้
โอ้เมื่อกี้เป็นนักข่าวไงคะรับบทบาทอุ้ยน้องๆตีไอ้ตัวนี้ก่อนได้ไหมเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแง่งๆเนี่ยอุ้ยดีเนี่ยมันฟรีได้อ่ะโอ้ยน้ำกับน้ำแข็งโอเคดีหน่อย <laughs> นุ้ยโหเกิดมาใหม่อีกแล้ว น้องๆว่ามันเหมือนไอ้นี่ไหมเม็ดสิวอะสิว
ไม่จิว
<laughs> มันเหมือนเม็ดสิวที่มีหนองอยู่
ตายแล้วครับ
<laughs> อุ้ยใครกินข้าวอยู่ขอโทษครับ
พูดแล้วเห็นภาพเลย
อุ้ยไอตัวเนี้ยเคลียร์ไอตัวนี้ก่อนเลยหัวโจก
ทำไมผมตีเขา7 damage เองอะ
อุ้ย ตีไม่เข้าอ่ะอันเนี้ย
นี่ทำไม damage พี่เบา
อ๋อต้องตีลูกน้องก่อนอันนี้ต้องตีลูกน้องก่อน
คุณ damage หนึ่ง
อ๋อเหรออุ้ยอะไรอะโอ้โหลูกกิ้งอะไรมันอะโอ้โหพี่ใจเย็นพี่อย่าเพิ่งกิ้งมาทางนี้พี่โอ้โหมันกิ้งมาทางนี้
<chuckles>
เอ้ยฟีดได้อยู่ฟีดได้อยู่ อุ้ยน้องเอาเลยฮะเอาเลยฮะเอาเลยฮะผมมันจะเต็มหลอดสักทีเนี่ย ไปไหนอีกแล้วล่ะอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหตรงนี้อีกเอาเลยครับเอาเลยครับ อย่างนั้นแหละครับอย่างนั้นแหละ นั่นแหละดีมากนั่นแหละ และนี่ก็คือลูกศิษย์ของฉันเองค่ะทุกคนเป็นไงฮะ train มาดีอ๋อเอาเปล่า
มีคนอู้อีกแล้ว <laughs> เห็นนะ
โอเคอุ้ยหัวโจกมันอยู่ตรงนี้ หุยมันจะเต็มหลอดแล้วน้องๆมันจะเต็มหลอดแล้วมันจะเต็มหลอดแล้วอีกเดียว คือตอนนี้ stamina พี่ก็ไม่มีไงชาร์จยิงรัวๆ อุ้ย
เต็มแล้ว
เอา ได้รับความจริงแล้วโอ้โ
เกรดสุดท้ายเลย
อืม
ห อุ้ย
โอ้โหโอ้โห
สงสัยอย่างหนึ่งพี่เป็นหนอนหรือพี่เป็นตะขาบคะเนี่ย
อ่ะแล้วอ่ะอ่ะอ่ะแล้วผมเปิดไปไหนอ่ะ
อ่ะเอา อ่ะเมื่อกี้โอ้นึกว่าเมื่อกี้อายากาศเธอร้องเพลงเหรออ่ะ
เฮ้ยมันมาตีแล้ว
อะไรอ่ะ ท่าอะไร
มาตีแล้วหนีเร็วหนีเร็ว
ท่าอะไรอ่ะน้องๆ
โอ้ย
โอ้นี่ไง
มันต้องเข้าโดมต้องเข้าโดม
โอ้ยลืมเข้าโดมไป
ต้องเข้าโดม
โอเคอ่ะ
แล้ว
นี่มัน
เอาแล้วเหลือผมคนเดียว
มา อ้าวแล้วนี่หลูเธออยู่คนเดียวเมื่อสักครู่นี้นะคะที่ทุกคนเห็นก่อนหน้านี้คือพวกเราแบบว่าเอาซ้อมให้ดูไงว่าถ้าเล่นไม่เป็นมันจะเป็นแบบนั้นนะฮะเพราะว่าของจริงมันเป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยว อ่ะไปเลย ไปเลย เฮ้ยไม่เป็นไรเรารู้แล้วว่าเป็นยังไง ว่าแต่พวกเธอเงียบกันจังเลยอ่ะพวกเธอ
อยู่เข้าโหมดจริงจังแล้วตอนนี้
แบบโอ้โห
ไม่ครับเดี๋ยวว่ารอด
เข้าโหมดจริงจัง
ครั้งที่แล้วใครอู้นะอย่าให้รู้นะ
คนชื่อย่อ Ningguang ครับ
โอ้โห
อันนี้ย่อแล้วเหรอ
นั่นคือชื่อ นี่คือย่อแล้วใช่ไหม
มาเต็ม
แน่นอนครับ
บาบาร่าเธอทำหน้าที่ฮิวเธอทำหน้าที่เธอไปเถอะ
แบบตามจับตัวไม่ได้เลยนะ
มา
อยู่ครับ
อันนี้มันเหมือนแบบเป็นตัวลูกใช่ไหมน่าจะเป็นแบบ feel แบบตัวลูกอะไรอย่างงี้ โอเค
โอเค เรียบร้อย
มาเฟสที่2ใช่ปะโอ้ยบาบาร่าเธอก็ทำหน้าที่ดีเหมือนกันนะเนี่ยอยู่ตลอดเลยอะ
โอเคไม่หิวแล้วครับยืนดู
อ้าว ชมอย่างนี้ก็ไม่ได้
ทักเราไม่ฮิวเลย
ชมก็ไม่ได้ แต่ตอนเนี้ยอายากาศเธอหมดจริงจังมากเธอแบบว่าเงียบไปเลย
เหมือนรอบนี้จะเร็วกว่าเดิมนะ
เพราะว่าครั้งที่แล้วมีคน่อู้ไง
ใช
คราวที่แล้วอาจจะมีคนอู้จริงๆนะ
ใช่
นั่นน่ะสิครับ
ใครอู้ก็ไม่รู้นะบาบาร่าเนี่ยบอกแล้วเราอย่าอู้มาก
อ้าว <chuckles>
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เต็มแล้วโอเค
เฮ้ย โอเค
โอเค
มาแล้ว
บอกเลยว่ารอบนี้จะไม่พลาดแล้ว <laughs> รู้เกลียวแล้วทำอะไรมันจะทำอะไรมันจะทำอะไรมันจะทำอะไร
รอบนี้ไม่พลาด เฮ้ยมาแล้วเต็มตัวทุกคน
มาแล้วเหรอ โดมอยู่ไหนอะโดม
ที่ไหนอ่ะ
ไหนอะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงมันนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอเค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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา
อ๋อ
เอา
บาบาร่า
ไม
อันนี้โดม
เธอต่อหน้าเลย
ไม่นะ
่
ไม่ในโดม
ต่อหน้าฉันเธอทำยังไง
เราไม่มีฮิวเลยนะตอนนี้
ต่อหน้าต่อตา
เราตายในโดมอ่ะ
โอ้เข้าไม่ทัน
ฉันจะเป็นคนถัดไปต่อจากบาบาร่าเอง
โอ้ยโอ้ยได้เหลือ1,300โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่าติอย่าคิดนะคิดแล้วมันเริ่มนาน
มันไม่มีคนแบกแล้วนะ
เราเป็น DPS ทั้ง3คนเราต้องสู้ให้ได้นะ
ไม่เห็นมี
พลาดอยู่นะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่น้องๆได้อยู่
นิดเดียวนิดเดียว
รอดรอดรอด
เอาไปไหนอะ ขยันหายเนาะ ทำอะไรมันจะทำอะไรมันจะทำอะไร
เอ้ยมันมาอีกแล้วมาอีกแล้วอันนี้
โลโลโล
โอเคโอเค
รอ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนมอสพาไป
นี่ซ้ายมือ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 
นี่นี่นี่โอเคโอ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยแล้วผมไม่ทัน
อ้าวไม่นะ
เหลือเราสองคนแล้วนิดเดียว
นี่ไง
สู้ๆทุกคน
โอเคคนที่อยู่นานคือสวยที่สุดนะคะทุกคนบอกเลย
ว้าว
ไป
แต่มิโร่รอดทุกรอบเลยนะครับ
โอ้โห
เขาเลือดเยอะไงจะไม่ให้รอดได้ยังไงก่อนเอ้ย
<chuckles>
เย่เรียบร้อยอ้าว
โอ้โฮ
พวกเธอไปไหนมาเหรอสองคนไปไหนมาเนี่ย
อา
ขอไปร้องเพลงที่อื่นมาครับ
เหรอ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนโอ้โหบอกเลยนะว่าเหนื่อยมาก เหนื่อยมากๆนะฮะแล้วก็ มีการขิดเกิดขึ้นนะครับก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันนะก็นั่นแหละฮะ คนที่อยู่นานก็คือสวยสุดนะครับก็อันนี้หรูเราสวยกับเธอก็ได้อะ ยอมให้เธอมาสวยด้วย
เฮ้ยแต่รอบแรกเราเหลือคนเดียวนะ
<laughs> เฮ้ยไม่นับไม่นับรอบแรกอะไรไม่นับ
<chuckles> อ๋อเหรอไม่นับเหรอ
ไม่นับไม่นับ <laughs> โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้พวกเราทั้ง4คนคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปสนุกๆมาถึงแล้ววู้ฮู้